สืบนครบาลเปิดปฏิบัติการตรวจค้น แปด จุด ขยายผลการจับกุมบอสคุณหมิง ซิมบ๊อกซ์ ขบวนการคอลเซ็นเตอร์รวบชาวจีน สี่ คน
你好。
น้องอธิบายแล้วฟังอธิบายอ่านหมายแล้วฟังน้องเลยไอ้คนใส่รูปภาพนี่ถ่ายรูปเลย
跟违反了
呃，
那个是什么呢？
OK，
电话骗的东西有关系。
OK OK
没有。
OK OK。
我们明白吗？
明白。
嗯，谢谢。
Police police。 Okay, okay, calm down, calm down, calm down. Sit down, sit down, sit down, sit down.
เราถ่ายไปอย่างเดียวแล้วเราคุยไป ไม่มีคน โอเค ถ้าไม่เอาสิ่งผิดกฎหมาย
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาล บูรณากำลัง ตมสาม ปอท บกนสี่ ได้จับกุมนายเทนหรือคุณหมิง อายุ สิบเก้า ปี สัญชาติจีน พร้อมตรวจยึดอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์ได้จำนวน แปด ตัวพร้อมอุปกรณ์ต่างๆ โดยตรวจยึดได้ที่อพาร์ตเมนต์ย่านหัวหมาก และสามารถขยายผลเปิดปฏิบัติการตรวจค้น แปด จุด ทั่วกรุงเทพ ได้แก่บางนา สอง จุด มักกะสัน ลุมพินี ห้วยขวาง สอง จุด หัวหมากและดินแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ผอ พี ซี ที และพลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาล ขยายผลจับกุมบุคคลที่เกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยได้จับกุม ชาวจีนสัญชาติจีน สี่ คน โดยแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงสาม ว่าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต และซ่องโจร โดยกล่าวหาผู้ต้องหาที่สี่ว่าไม่แจ้งต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ณที่ทำการตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ที่บ้านเคหสถาน หรือโรงแรมนั้นตั้งอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาที่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัย ตรวจยึดสิ่งของดังนี้ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สาม เครื่อง แฟลชไดรฟ์ หนึ่ง อัน จับกุมผู้ต้องหา สี่ คนได้ที่คอนโดไอดีโอ ศูนย์สอง บางนา แขวงบางนาใต้ เขตบางนา กรุงเทพมหานคร กล่าวคือ พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.ได้สั่งการเจ้าหน้าที่สืบนครบาล ได้สนธิกำลังนำหมายค้นศาลอาญาเข้าค้นเป้าหมายจำนวน แปด จุด มีผลการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง คอนโดไอดีโอ ศูนย์สอง บางนา พบมิสเตอร์หวังอายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติจีน และมิสเตอร์หวังอายุ ยี่สิบเก้า ปี พร้อมมิสเตอร์หวงอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติจีน วิ่งหนีแอบเจ้าหน้าที่สืบนครบาลภายในห้อง ไม่พบพาสปอร์ตตัวจริง สอง คอนโด ที ซี กรีนบิลดิ้ง ห้วยขวาง สาม คอนโด ยี่สิบแปด ชิดลม ลุมพินี สี่ คอนโด เดอะซีทรัชดา ห้วยขวาง ห้า คอนโดไลท์อโศกพระรามเก้า หก คอนโดเอสตันอโศกพระรามเก้า เจ็ด คอนโดไอดีโอ ศูนย์สอง ตึกบี บางนา พบมิสเตอร์ซิกอ๋อง อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติจีน แปด คอนโดสุภาลัยรามคำแหง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบนครบาลได้จับกุมตัว มิสเตอร์หวาง สามสิบสอง ปีสัญชาติจีน มิสเตอร์หวาง ยี่สิบเก้า ปีสัญชาติจีน มิสเตอร์หวง สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติจีน โดยแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคนว่าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและซ่องโจร และจับกุมมิสเตอร์ซิกอ๋อง อายุ ยี่สิบเก้า ปีสัญชาติจีน โดยกล่าวหาว่าไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณที่ทำการตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ที่บ้านเคหสถาน หรือโรงแรมนั้นตั้งอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาที่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัย ผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงสาม ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าเข้ามาเที่ยวเมืองไทยในฐานะนักท่องเที่ยว จากการซักถามไม่พบว่ามีการถ่ายรูปการท่องเที่ยวในเมืองไทยแม้แต่รูปเดียว ผู้ต้องหามีอาชีพเกี่ยวกับเว็บการพนันโดยประเทศจีนไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใด ที่วิ่งแอบหนีตำรวจอ้างว่าตกใจส่วนพาสปอร์ตอยู่ที่เอเจนซี่แต่ไม่สามารถติดต่อนำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ผู้ต้องหาที่สี่ให้การรับสารภาพ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.กล่าวว่าปฏิบัติการทลายขบวนการคอลเซ็นเตอร์ทั้ง แปด จุด แนวการสืบสวนจะเป็นเป้าหมายบอสชาวจีน มีแบ่งหน้าที่หาห้องพัก นักเทคนิคเฝ้าเครื่องมือเป็นต้นโดยใช้ชาวจีนทั้งหมดโดยการเปิดปฏิบัติการนี้ไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตรจเรตำรวจผอ พี ซี ที ภูวนัทแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม